Fortune คุกกี้รุ่นนี้ไม่ทำให้ผิดหวังครับทำไมต้องไปดาว 3-4 แสนทำไมต้องไปผ่อน 20,000 กว่าพี่ในเมื่อวันนี้ออกรถกับปอครับแบงค์10ใบเดียวเก็บเงิน 3-4 แสนไว้แถมงวดหมื่นกว่าด้วยเป็นไงฟังไม่ผิดครับพี่เงื่อนไขนี้เฉพาะ10คนแรกที่กดไลค์กดแชร์คอมเมนต์เข้ามานะครับคิดอะไรไม่ออกคอมเมนต์ว่าคุกกี้นะฮะแล้วก็ส่งรูปเต้น <laughs> หยอกหยอกนะอ่ะวันนี้นะก็อยู่กับเจ้าตัว Fortuner 2.4 Sigma 4 นะครับ ตัวนี้แปลงเป็น Legender ทั้งคัน โอ้โห โคตรสวยครับพี่ และย้ำนะครับหมดนี้ 10 คนแรกเท่านั้น แต่งให้ฟรีไม่มีคิดเพิ่มว้าแล้วใครที่โอนจองมาคนแรกที่เลขบัญชี 0601967774 ธนาคารกสิกรไทย บริษัทสามเหลี่ยมออโต้ รับทองอีก1เส้น แถมอีกเส้นนั้นคือ 1 บาทครับ เป็นไง สุดเลยสุดยังไม่แชร์อีก คนซื้อนะครับ เหมือนที่บอกโปรโมชั่นตอนนี้นำแบงค์10มาแลก100,000 คนแชร์ 10,000 โอเคนะครับ มาเริ่มแรกครับ ตัวนี้ก็เหมือนที่บอกครับ โลโก้เป็นตัวแบบไปแล้วนะ ปกติเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้เห็นนะมันจะเป็นโลโก้นูนๆอย่างนี้เนี่ยนะครับ แต่ทุกวันนี้ไม่สวยนะครับ มันต้องงี้ดูหรูดูแพงนะครับ ด้านหน้าติดคำว่า Fortuner ให้รู้ด้วยว่านี่มันคุกกี้นะนะครับ ไม่ต้องห่วงครับรุ่นนี้แถมไฟเลี้ยวมานะครับ ถ้าเห็นป้ายสามเหลี่ยมออโต้นะครับเราไม่เปิดไฟเลี้ยวโทรหาป๊อปเลยเดี๋ยวป๊อปเคลียร์ให้นะโอเคไหมนะครับ ด้านหน้าเป็นไฟเลี้ยวแบบ LED นะครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ครับ เซ็นเซอร์รอบคันสวยๆเลยเดี๋ยวให้ดูไฟตา เดี๋ยวให้ดูไฟเลี้ยวนะ ว่าแปลงออกมาสวยไหมนะครับ สวยๆสวยๆเลยแน่เป็นไง ติดไหม ติดไหมติดนะติดนะเปิดไฟด้วยติดไหม ติดนะติดนะ เป็นไงครับพี่สวยงามเตรียมท้องเรื่อง10 บาทงวดหมื่นกว่าด้วย ว้าวแต่ถ้าพี่อยากออกใหม่อย่างเงี้ยพี่ดาวเท่าไหร่ครับ400,000เนี่ย แต่ถ้าพี่กำเงิน400,000มาออกผมนะพี่ชายนะครับโอ้โหงวดเหลือเท่าไหร่วะเนี่ยเดี๋ยวคำนวณก่อนปาดปาดงวดน่าจะเหลืออยู่หมื่นกลางๆลองดูครับเป็นเหมือนทางเลือกโอ้โหนะครับเก็บเงิน400,000ไว้ลองดูครับพี่ชายนะโอ้ไม่ถ้าพี่เรา400,000นะครับพี่เพิ่มอีก400,000เพี่มา ก็เอาตัว Legender ไปแต่งวดไม่ถึง 20,000นะแต่ได้ Legender แท้ๆจากโรงงานโคตรสุดครับผมมาต่อครับรู้กันอยู่ครับพี่ นี่ครับปุ่มปิดเปิดเอาอัตโนมัติเลยเห็นไหมกระจกพับให้ด้วยเนี่ยคือเสน่ห์ของรถนะครับปั๊บจับมาปุ๊บกดปุ๊บกุญแจอยู่นี่ย้ำนะครับบางคนบอกเอากดเราไม่เห็นติดเลยน้องพี่ไม่มีกุญแจ นะครับย้ำเลยโอ้โหโคตรสนุกกับวันนั้นอ่ะโทรมาบ่นใหญ่เลยเนี่ยไม่เห็นกดเหมือนที่น้องรีวิวเลย เราส่งเจ้าที่ไปเลยครับเรียบร้อยครับกุญแจอยู่ในบ้านนะครับ ใจเย็นครับพี่ <laughs> โธ่มันไม่ได้ติดตามชีพจรพี่นะครับ ดูด้านท้ายครับพี่สวยๆครับประตูท้ายนี่นะครับตัวนี้เป็นตัวแต่ง GR นะครับ Sigma 4 แท้ 2.4 ด้วยนะครับลองดูนี่เป็นไงสวยครับรถไร้ตำหนิบางคนบอกเฮ้ยจัดโปรอย่างนี้รถมีปัญหาหรือเปล่าการันตีไม่มีชนหนักจมน้ำจมแมวพลิกคว่ำไฟไหม้กลับมาทุกกรณีถ้ามียินดีคืนเงินนะพี่โอเคไหมนะแต่ถ้าคนบอกพี่ไม่ขอหน้า GR ได้ไหมไม่เอาแบบแต่ง GR ไม่เอาแต่งหน้า Legender เอาแบบธรรมดาถ้าแบบธรรมดาก็เหมือนที่บอกครับ ซื้อรถมือหนึ่งในราคามือสองนะครับเพราะอะไรเพราะเราการันตีดอกหลังขาย2 ปีจากศูนย์ดอกเบี้ยเริ่มต้น2 บาทแล้วผมขอย้ำเลยนะพี่ ออกใหม่ดาว200,000ผ่อน20,000ใช่ไหมแต่ถ้าพี่เอาตัวธรรมดาของผมครับแบงค์10ใบเดียวงวดหมื่นกว่าด้วยอะ save เงินไป200,000แถม save ค่างวดด้วยพี่ save ดิครับวิดีโอนี้รออะไรนะครับท่อก็แต่งให้หมดนี้ฟรีไม่มีคิดเพิ่มครับพี่ชายลองดูแล้วกันว่าสุดขนาดไหนเดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของภายในกันบ้างพี่เดี๋ยวบอกว่าสวยแต่รูปจูบไม่หอมบอกเลยครับอันนี้สวยยันภายในยันภายนอกผมบอกเลยไป10 คนแรกเท่านั้นเหมือนที่บอกครับติดต่อมาที่เบอร์ 097-939-3944 หรือไลน์ไปที่ @popkk นะครับอย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งทุกช่องทาง Facebook YouTube TikTok ป๊อบอายสามเหลี่ยมออโต้นะครับตามนั้นพอโอเคครับอย่างนี้ขอบคุณทุกคนมากครับสวัสดีครับ